กินผลไม้นำกันเด้อจ้า หลังจากกินข้าวแล้วยายก็กินอันนี้หมดเคิ่งหน่วย กินอันนี้ประมาณจักสองสามซีกพอแล้ว ก็บ่ช่วยว่ากินหลายดอก มันบ่ค่อยงามนะยามนี้พี่น้อง ซื้อเอานำสวนอยู่ข้างบ้าน เขาเจ้าก็มีคือกัน กินเพราะว่ามีไฟเบอร์ ทนตัวพี่น้องเอ๋ย สำหรับคนสูงอายุ กล้วยยายก็มี บ่มีกล้วยน้อยก็มีกล้วยใหญ่ หลุดเหรอ นี่พี่น้องจั่งซี้ล่ะ เอ้า หนูก็สิมากินตินี่ นี่กล้วยน้อยยาย เคี่ยเล็กเคี่ยน้อยก็เอามาตัดบ่มไว้กินแทนผลไม้ ยามเฮาบ่มีผลไม้กิน ไข่ตุ๋นก็ย่างโกยไปโกยมา